ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบหก ผู้เชี่ยวชาญลึกลับ หนึ่ง เหอเยี่ยนติดตามเจียนอีหลิงไป เธอเดินขึ้นไปยังบริเวณที่เจียนอีหลิงกำลังนั่งอยู่ เจียนชูฉิงเวินนวลและเจียนชูหงล้วนอยู่ข้างๆเธอ จากนั้นเหอเยี่ยนก็ถามเจียนอีสิงอีหลิงพ่อกับอารองของเธอเพิ่งคุยกันเรื่องธุรกิจกับอาจารย์เหลียงช่วยเล่าเกี่ยวกับอาจารย์เหลียงให้เราฟังหน่อยได้ไหมเขามีความสนใจและนิสัยอย่างไร แม้ว่าเวินนวลจะห้ามไม่ให้เธอใช้เจียนอีหลิงเพื่อเข้าใกล้อาจารย์เหลียงแต่ก็ไม่มีปัญหาที่จะถามอีหลิงเกี่ยวกับความสนใจและงานอดิเรกของเขาใช่ไหม ฉันไม่รู้เจียนอีหลิงตอบกลับท่าทีที่เธอมีต่อเหอเยียนนั้นเย็นชากว่าท่าทีที่เธอมีต่อคนอื่นๆ นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกเธอไม่รู้ถึงความสนใจและนิสัยเขาจริงๆ เธอและอาจารย์เหลียงแค่ทำงานในโครงการด้วยกันเจียนอีหลิงจดจ่อกับงานของเธอและเธอจะไม่แตะต้องหรือถามเรื่องส่วนตัวขององค์อาจารย์เหลียง สิ่งเดียวที่เจียนอีหลิงรู้เกี่ยวกับอาจารย์เหลียงก็คือข้อมูลที่เธอค้นคว้าเมื่อตอนที่ติดต่อกับเขาครั้งแรกนี่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวตนเขา อย่างไรก็ตามเหอเยี่ยนไม่เชื่อในคำพูดของเจียนอีหลิงอีหลิงนี่คือสิ่งที่ทุกคนในครอบครัวของเราให้ความสำคัญถ้าเธอรู้อะไรเธอก็ควรบอกพ่อและอารองของเธอ นั่นอาจช่วยธุรกิจของตระกูลเจียนได้ เหอเยี่ยนยิ้มอย่างสุดใจและดูราวกับว่าเธอกังวลอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ น้องสะใภ้เธอคิดจะเปลี่ยนนิสัยนี้เมื่อไหร่กันเวิร์นนวลตัดบทโดยไม่ไว้หน้าหยุดคิดที่จะเอาใจเขาได้แล้วปัจจัยที่สำคัญที่สุดในข้อตกลงทางธุรกิจก็คือ เธอมีชิปเพื่อต่อรองกับอีกฝ่ายหรือเปล่าเธอต้องมีความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ภายใต้ชื่อของเธอไม่ใช่อิงอยู่กับการสร้างความพึงพอใจให้กับอีกฝ่าย เมื่อได้ยินเช่นนี้เหอเยี่ยนก็ตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยและอิจฉาเออฉันไม่มีความรู้เท่าเธอในเรื่องธุรกิจอย่างไรก็ตามฉันกำลังคิดถึงตระกูลเยนมีคำกล่าวโบราณที่มาจาก ตำราพิชัยสงครามซึ่งกล่าวว่ารู้เขารู้เราสู้ร้อยครั้งชนะร้อยครานี่คือเหตุผลที่ฉันถึงถามอีหลิงเกี่ยวกับอาจารย์เหลียงฉันทำผิดตรงไหนเหรอ เมื่อรู้สึกถึงความตึงเครียดของบรรยากาศเจียนชูหงก็พยายามไกล่เกลี่ยการสนทนาอาไม่เป็นไรเราทุกคนมาจากตระกูลเดียวกันเหอเยี่ยนไม่ค่อยรู้เรื่องธุรกิจมากนัก เธอไม่ได้มีจุดมุ่งหมายร้ายใดๆก็ไม่เลวเสียทีเดียวที่จะถามอย่างไรก็ตามถ้าอีหลิงไม่อยากพูดถึงเราก็จะไม่บังคับเธอ ไหม แม้ว่าเพียนชูหงจะค่อนข้างช้ากว่าจะรับรู้แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดระหว่างภรรยาและพี่สะใภ้เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนทำให้ทั้งสองกลายเป็นขัดแย้งกันขึ้นมาในทันใด ดูเหมือนว่าเหอเยี่ยนกำลังจงใจเผชิญหน้ากับเงินนวลมีคำถามที่เวินนวลไม่ต้องการให้เหอเยี่ยนถามอีหลิงอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเหอเยี่ยนตั้งใจจะถามคำถามเหล่านั้น ถ้างั้นเธอรู้จักผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีชั้นสูงที่อาจารย์เหลียงกำลังจะแนะนำให้ทุกคนในวันนี้ ฉันรู้ เหอเยี่ยนประหลาดใจเมื่อเจียนอีหิงตอบทันทีว่าเธอรู้ เธอรู้จริงๆเหรอ ใช่แต่ฉันไม่บอก เจียนอีหลิงตอบกลับ ไม่มีที่ว่างสำหรับการต่อรอง เหอเยี่ยนแทบสำลักลมหายใจเธออาจจะบอกว่าเธอไม่รู้ก็ได้นี่นา เจียนชูหงรีบพูดกับภรรยารองเขาว่าอาไม่เป็นไรเราจะเห็นเขาในภายหลังอย่าทำให้อีหลิงไม้มีความสุข เขารู้ว่าหลานสาวเขาไม่เคยชอบถูกรบกวนอันที่จริงเธอจะโกรธถ้าเธอถูกรบกวนมากเกินไป อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของหลานสาวและภรรยาของเขาค่อนข้างสนิทสนมกันมาก่อนทุกครั้งที่พบกันพวกเธอจะพูดคุยและหัวเราะด้วยกันเสมอ มันค่อนข้างแปลกที่พวกเธอจะเปลี่ยนเป็นขัดแย้งกันในวันนี้ เจียนชูหงยุ่งกับงานมากจนไม่ได้เห็นเจียนอีหลิงและเหอเยี่ยนเป็นการส่วนตัวเป็นเวลานาน ด้วยเหตุผลนี้เขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เหอเยี่ยนระงับความโกรธของเธอเอาไว้เธอไม่ต้องการทำให้สิ่งต่างๆเลวร้ายลงในที่สาธารณะ เธอตัดสินใจที่จะทนกับมันไปก่อนเธอรู้ว่ายูโปกำลังจะช่วยเธอไม่ช้าก็เร็วในที่สุดเธอก็จะได้แก้แค้นเจียนอีหลิงและเวินนวลและด้วยเหตุนี้งานเปิดตัวหึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ อาจารย์เหลียงขึ้นไปบนเวทีและแนะนำเทคโนโลยีใหม่ที่บริษัทเขาเฟยเย่เทคโนโลยีได้พัฒนาขึ้นเป็นเวลาหลายปีแล้วที่อาจารย์เหลียงไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ จากนี้จะเห็นได้ว่าอาจารย์เหลียงมีความสุขมากกับผลงานชิ้นสุดท้าย หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ได้รับการแนะนำมาอาจารย์เหลียงก็เริ่มแนะนำทีมเทคนิคของเขา ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้เชี่ยวชาญลึกลับ สอง สมาชิกแต่ละคนในทีมล้วนเป็นที่สุดในวงการความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของแต่ละคนทำให้ผลงานชิ้นสุดท้ายของเขานั้นเป็นไปได้ อาจารย์เหลียงชื่นชมบุคคลที่มีความสามารถอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่นักธุรกิจเสียทีเดียวเขาสนใจในตัวผลิตภัณฑ์มากกว่าแค่การทำเงินอย่างเดียว นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับความเคารพอย่างมากในวงการนี้ เขาแนะนำสมาชิกในทีมทีละคน สุดท้ายอาจารย์เหลียงกล่าวกับฝูงชนว่าที่จริงแล้วนอกจากปัญหาทางเทคนิคบริษัทของเรายังพบปัญหาเพิ่มเติมในครั้งนี้ด้วยนั่นคือเราต้องแก้ปัญหาด้านวัตถุดิบ ในครั้งนี้ผลิตภัณฑ์ของเราจะถูกนำไปใส่ในร่างกายมนุษย์เพื่อใช้ในการช่วยชีวิตทางการแพทย์ด้วยเหตุนี้วัสดุที่ใช้จึงต้องเข้ากันได้กับเลือดมนุษย์ ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดด้านความเข้ากันได้ทางชีวภาพและในขณะเดียวกันก็ต้องมีคุณสมบัติต่างๆที่ต้องการสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา อาจารย์เหลียงใช้คำพูดมากมายเพื่ออธิบายความท้าทายที่ได้เผชิญเขาให้ทุกคนรู้ว่ากระบวนการพัฒนานั้นยากเหลือเกินในเวลาเดียวกันเขาก็ได้ปรับพื้นฐานสำหรับสิ่งที่จะเกิดตามมา มีไม่กี่คนที่รู้ว่าอาจารย์เหลียงกำลังจะแนะนำผู้มีพรสวรรค์ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงที่เขาจ้างสำหรับโครงการนี้ และด้วยเหตุนี้ผมอยากจะแนะนำผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาที่แก้ปัญหานี้ให้กับทีมของเรา คุณเจียนหยุนโม่ เมื่อได้ยินดังนั้นฝูงชนก็ปรบมือตามความคาดหมาย คนในตระกูลเจียนเกือบทั้งหมดตกตะลึง หือนี่อะไรกันผู้เชี่ยวชาญนั้นเป็นหยุนโม่เหรอ เจียนชุงอุทานเขามองพี่ชายและพี่สะใภ้ด้วยความประหลาดใจ ฉันก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน เจียนชูฉิงตอบกลับเจียนชูฉิงและวันนวลไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของเจียนหยุนโมในการพัฒนาโครงการใหม่ขององค์อาจารย์เหลียงมาก่อน อย่างไรก็ตามในหมู่พวกเขาเองไม่เคยมีโอกาสได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน ในเมื่อลูกชายคนที่สองของพวกเขาอยู่ที่บ้านเก่าตระกูลเจียนนับตั้งแต่เขากลับมาจากต่างประเทศ เขาโกรธที่คนในครอบครัวที่เหลือดูแลเจียนอีหลิงไม่ดีด้วยเหตุผลนี้เขาจึงไม่อยากคุยกับพวกเขามากนัก สมาชิกของตระกูลเจียนหันไปมองเจียนอีหลิง อย่างไรก็ตามเจียนอีหลิงก็ยังคงมีสีหน้าเหมือนเดิมไม่มีร่องรอยของความประหลาดใจหรือแปลกใจแม้แต่น้อยบนใบหน้าเธอ ตอนแรกเหอเยี่ยนก็ตกตะลึงหลังจากที่ความตกตะลึงหายไปเธอก็รู้สึกโกรธขึ้นมาในทันที ทำไมถึงเป็นเจียนหยุนโม่ ทำไมถึงต้องเป็นเจียนหยุนโม่ เจียนหยุนโม่เดินขึ้นไปบนเวทีเขาแต่งกายด้วยสีอ่อนให้ความรู้สึกอ่อนโยนและสง่างาม เขาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรใบหน้าเขามีรอยยิ้มที่อ่อนโยนและเยือกเย็นขณะที่เขาเดินขึ้นไปบนเวทีก็มีเสียงปรบมือดังสนั่นเจียนหยุนโม่ยิ้มก่อนจะยืนเคียงข้างอาจารย์เหลียง อาจารย์เหลียงแนะนำเจียนหยุนโม่ให้กับผู้คนเขาพูดถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาของเจียนหยุนโม่ มีเสียงปรบมือดังขึ้นตามมาอีกรอบ เจียนหยุนโม่เป็นนักเรียนของหนึ่งในนักชีววิทยาชั้นนำของโลก เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ เขาเคยมีส่วนร่วมในการทดลองอันทรงเกียรติมากมายในวงการนี้ นับว่าเป็นประวัติย่อที่งดงามและน่าทึ่ง เมื่อได้ยินดังนั้นฉินชี่ชเวนก็รู้สึกตื่นเต้นมากเขาต้องการมีโอกาสคุยกับเจียนหยุนโม่ตามลำพังเมื่อสิ้นสุดการเปิดตัว อย่างไรก็ตามมีคนที่รับฟังจำนวนมากที่มีความคิดแบบเดียวกับฉินขี่ชเวน พวกเขาทั้งหมดต้องการดึงตัวผู้มีพรสวรรค์ดังกล่าวมาไว้ภายใต้ปีกของพวกเขา หลังจากนั้นอาจารย์เหลียงก็ขอให้เจียนหยุนโม่พูดกับผู้ฟังสักสองสามคำ เจียนหยุนโม่เริ่มพูดเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่เป็นแม่เหล็กตามปกติของเขา เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บางอย่างและจบการพูดด้วยการพูดถึงน้องสาวของเขา ผมกลับมาครั้งนี้ก็เพราะน้องสาวผมวางแผนที่จะอยู่ที่นี่สักกูระยะหนึ่งผมจะทำการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพต่อไปช่วงที่ผมอยู่นี้ ผมวางแผนที่จะทำเช่นนี้เพราะเป็นความปรารถนาที่ผมได้ตั้งใจทำไว้กับน้องสาวมานานแล้ว มีไม่กี่คนที่เคยได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ลอกเลียนแบบที่เจียนอีหลิงเกี่ยวข้องด้วยและจากเหตุการณ์นั้นได้เปิดเผยว่าเจียนอีหลิงมีความสามารถค่อนข้างมากในด้านการแพทย์ มีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในประเทศจีนที่เสนอที่เรียนให้กับเจียนอีหลิงแล้ว ดูเหมือนว่าพี่น้องสองคนนี้วางแผนที่จะทำงานร่วมกันและก้าวหน้าในด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตอนที่สามร้อยเก้าสิบแปดผู้เชี่ยวชาญลึกลับ สาม หลังจากเยนหยุนโม่พูดจบเขาก็ไม่ได้ไปที่หลังเวทีแต่เขาเดินลงจากเวทีและเดินตรงไปที่เจียนอีหลิง เมื่อเขาอยู่บนเวทีเขาได้สำรวจตำแหน่งของเจียนอีหลิงในหมู่ผู้ชมแล้ว อีหลิงเจียนหยุนโม่เรียกเธอรอยยิ้มบนใบหน้าเขาดูนุ่มนวลกว่ารอยยิ้มที่เขามีเมื่ออยู่บนเวทีมาก จากนั้นเจียนหยุนโม่ก็ล้วงกล่องพลาสติกใสออกจากกระเป๋าเสื้อโค้ทของเขาในกล่องมีขนมเล็กๆเมื่อเวินนวลเห็นขนมเธอก็จ้องมองไปที่เขาด้วยความโกรธ ตั้งแต่เจียนอีหลิงยังเด็กเวิร์นนวลกังวลว่าลูกจะกินขนมมากเกินไปไม่ดีด้วยเหตุนี้เธอจึงกำหนดขีดจำกัดของขนมและขนมหวานไว้ที่สองร้อยกรัมต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามลูกชายสองคนของเธอมักจะเอาขนมไปตามใจอีหลิงอยู่เสมอ เมื่อใดก็ตามที่เธอพบว่าลูกชายของเธอลักลอบขนขนมไปให้อีหลิงเธอก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเธอโกรธแต่ก็ช่วยไม่ได้สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือจ้องมองพวกเขา และตอนนี้พวกเขาคุ้นเคยกับการจ้องเขม็งของเธอแล้วแววตาโกรธแค้นเหล่านั้นไม่ได้ผลอีกต่อไป หยุนโม่เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเจียนชูฉิงถามเขาอยากรู้อยากเห็นเหมือนกับคนอื่นๆในกลุ่มผู้ชม สมาชิกสี่คนของตระกูลเซียนทั้งหมดมองไปที่เจียนหยุนโม่พวกเขารอคำตอบและคำอธิบาย เหอเยี่ยนรู้สึกอิจฉามากเหลือเกินราวกับว่าหัวใจเธอกลิ้งลงไปในทะเลน้ำส้มสายชูเจียนหยุนโม่ยิ้มก่อนจะพูดว่าอาจารย์เหลียงติดต่อมาผมได้ดูโครงการและตระหนักว่ามัน ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนื่องจากผมกลับมาประเทศจีนผมจึงสามารถทำโปรเจกต์นี้ได้เช่นกันอย่างไรก็ตามปัญหาทางเทคนิคที่อาจารย์เหลียงกล่าวถึงนั้น ไม่ใช่ทั้งหมดที่ผมทำบอกตามตรงก่อนได้รับโครงการปัญหาส่วนใหญ่ได้รับการแก้ไขแล้ว เจียนหยุนโม่สับสนกับเรื่องนี้ปัญหายุ่งยากหลายอย่างได้รับการแก้ไขแล้วเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเหลือเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยให้เขา ผู้ที่แก้ไขปัญหาเหล่านั้นสามารถดำเนินโครงการนี้ให้เสร็จสิ้นได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามอาจารย์เหลียงบอกเขาว่าเขาเป็นคนเดียวที่สามารถทำโครงการให้เสร็จได้ เขาไม่พบผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่มีอยู่ในสาขานี้ เจียนอี้หลิงกำลังนั่งอยู่ตรงที่นั่งใกล้ๆเธอกินของหวานที่เจียนหยุนโม่นำมาให้เธอดูราวกับว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของเธอก็สั่นเธอมองไปที่ข้อความมันมาจากอาจารย์เหลียง พอใจไหม ค่ะ ครั้งหน้ามาร่วมงานกันใหม่นะ ค่อยดู เจียนอี้หลิงยังคงส่งข้อความในลักษณะเดียวกันเย็นชาและกระชับ อาจารย์เหลียงมองโทรศัพท์ของตัวเองและยิ้ม พี่ชายเธอเป็นอัจฉริยะอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามน้องสาวยอดเยี่ยมยิ่งกว่านั้น เมื่อสิ้นสุดงานเปิดตัวฉินชีชเวนก็เดินไปคุยกับเจียนหยุนโม่ แม้แต่ฉินยูฝานก็มาพร้อมกับฉินชีชเวน คุณหยุนโม่คุณมีแผนสำหรับอนาคตอะไรหรือยัง เห็นได้ชัดว่าฉินชีชเวนมีความสนใจในตัวเจียนหยุนโม่ เจียนอี้หลิงมีแนวโน้มที่ดีในอนาคตในทางกลับกันเจียนหยุนโม่มีพรสวรรค์ที่เพียบพร้อมที่ขาสามารถดึงตัวเข้ามาได้ ขออภัยผมยังไม่มีแผนใดๆน้องสาวของผมอาจมีแผนที่จะไปที่ไหนสักแห่งในอนาคตอันใกล้นี้หากเป็นกรณีนั้นผมก็จะไปกับเธอด้วยเหตุผลนี้ผมจึงไม่มีวางแผนอะไรไว้ในขณะนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เจียนชูฉิงและเวินนวลได้ยินว่าเจียนอีหลิงกำลังจะออกเดินทาง อีหลิงไม่เคยไปไหนคนเดียวครั้งสุดท้ายที่เธอเดินทางก็คือไปกับพวกเขาแล้วครั้งนี้เธอกับเจียนหยุนโม่จะไปไหนกัน เมื่อได้ยินดังนั้นท่าทางของชินหยูฝานก็เปลี่ยนไป นี่เป็นเพราะก่อนหน้านี้เธอพบว่าจายหวินเชิงก็กำลังจะออกเดินทางด้วย เมื่อใดก็ตามที่จอจานจัตวายยักษ์หวินเชิงไปที่ไหนสักแห่งตระกูลใจจะเป่าประกาศอึกทึกครึกโครมมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหตุนี้ชินยูฝานหึงได้ยินข่าวนี้ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าหรือว่าทั้งสองคนวางแผนที่จะเดินทางไปในช่วงเวลาเดียวกัน จากนั้นก็มีคนมาทักทายเจียนหยุนโม่มากขึ้น คุณหยุนโม่นี่คือนามบัตรของฉันถ้าคุณไม่มีแผนอื่นโปรดพิจารณาบริษัทของเรา สวัสดีคุณสนใจไบโอเมดิซีนไหมคะบริษัทของเราได้ทำการค้นคว้าทางด้านนี้เมื่อไม่นานมา คุณหยุนโม่ เจียนหยุนโม่ก้มหน้าลงแล้วกระซิบที่หูของเจียนอีหิงฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญทำไมเราไม่หนีไปด้วยกันล่ะ ตอนที่สามร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนเดิม ตกลงเจียนอีหลิงตอบกลับเธอไม่ชอบให้มีคนรอบตัวเธอเช่นกัน ดังนั้นก่อนที่ทุกคนทันได้มีปฏิกิริยาสองพี่น้องก็ได้รีบออกไปจากสถานที่จัดงานแล้ว อีหลิงหยุนโม่ เจียนชูฉิงและเวินนวลช้าเกินไปสำหรับการเรียกคนทั้งสองพวกเขาได้แต่มองดูขณะที่พี่น้องสองคนวิ่งหนีไป อาเด็กสองคนนี้ทำไมพวกเขายังเป็นแบบนี้อยู่อีก เวินนวลไม่รู้จะโกรธหรือมีความสุขดี ความสัมพันธ์ระหว่างเจียนหยุนโม่และเจียนอีหลิงยังคงเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าลูกสาวของพวกเขายังไม่ได้ทิ้งพวกเขาเสียทีเดียว เจียนหยุนโม่และเจียนอีหลิงวิ่งต่อไปอีก สองถึงสามร้อย เมตรก่อนจะหยุดพี่น้องสองคนไม่เก่งกีฬาหลังจากวิ่งไปได้สักพักทั้งคู่ก็หายใจหอบอยู่บ้าง เจียนอีหลิงใบหน้าแดงก่ำเจียนหยุนโม่ถึงกับหัวเราะก่อนจะพูดว่าในเมื่อเราหนีออกมาแล้ววันนี้มาสนุกกันดีกว่า นี่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เขาถูกดุในอดีต อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะถูกดุแต่เขาก็ยังทำอยู่อีกหลายครั้ง ตอนนั้นเจียนอีหลิงยังเด็กเจียนชูฉิงและวันนวลไม่อนุญาตให้เจียนอีหลิงไปในสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านพวกเขาไม่ต้องการให้เธอไปร้านอาหารข้างทางสวนสนุก และคนขายของข้างถนน อย่างไรก็ตามเจียนอีหลิงอยากรู้อยากเห็นและชอบออกไปข้างนอก ดังนั้นเธอจึงเริ่มรบเร้าพี่ชายรองของเธอ เจียนหยุนโม่ไม่สามารถต้านทานความน่ารักและน้ำตาของน้องสาวตัวน้อยของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการไป ทุกครั้งที่พวกเขากลับมาเขาเป็นคนที่โดนพ่อแม่ดุเสมอเขาจะรับผิดชอบทั้งหมดและบอกว่าเขาเป็นคนที่ลากเธอออกไปข้างนอก และผลที่ตามมาก็คือการดุด่าจากแม่ของพวกเขาบางครั้งแม่เขาถึงกับร้องไห้ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรทำไมน้องสาวและแม่เขาถึงชอบร้องไห้กันมากนัก ไปร้านข้างทางกินภาพวาดน้ำตาลกันเจียนอีหลิงตอบ อย่างไรก็ตามเธอก็ยังคงมีความทรงจำเก่าๆมากมาย ฉันสงสัยว่าหญิงชราที่ขายภาพวาดน้ำตาลยังอยู่หรือเปล่า หญิงชราขายภาพวาดน้ำตาลในราคาชิ้นละห้าเหรียญอย่างไรก็ตามชิ้นทีเธอจะได้รับนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอดึงออกมาจากการจับฉลาก ครั้งหนึ่งเจียนอีหลิงดึงการ์ดที่เกิดขึ้นได้ยากที่สุดออกมาได้ หญิงชราต้องใช้เวลานานในการสร้างภาพวาดน้ำตาลมังกรคู่สำหรับพวกเขา เมื่อเจียนอีหลิงได้ขนมหวานชิ้นใหญ่ในที่สุดเธอก็ดีใจมาก ด้วยเหตุนั้นเจียนหยุนโม่จึงพาเจียนอีหลิงไปยังสถานที่ที่พวกเขาเคยไปอย่างลับๆพวกเขาใช้เวลาทั้งวันที่นั่น เมื่อถึงเวลาที่พวกเขากลับมาที่บ้านเก่าตระกูลเยนไม่น่าแปลกใจที่เจียนหยุนโม่จะได้รับการอบรมสั่งสอนจากย่าเจียน อย่างไรก็ตามย่าเจียนก็ได้กลืนคำพูดที่เหลือของเธอหลังจากที่เธอมองไปที่เจียนอีหลิง อาจลืมมันไปเถอะ เมื่อเหอเยี่ยนกลับบ้านรอยยิ้มบนใบหน้าเธอก็หายไปในพริบตามันถูกแทนที่ด้วยความโกรธและความขุ่นเคืองในทันที เจียนหยุนโม่ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยกย่องไปจนถึงชั้นฟ้าและสูงขึ้นไปกว่านั้นกลับเป็นเจียนหยุนโม่ตกชายของเวินนวล เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไรเขาค้นคว้ามันเหรอ ความลึกลับที่อยู่เบื้องหลังความชอบพอกองค์อาจารย์เหลียงที่มีต่อเจียนอีหลิงได้รับการเปิดเผยในที่สุดอย่างไรกี้ตามมันไม่ใช่คำตอบที่เหอเยี่ยนหวังไว้ ในขั้นต้นเธอสันนิษฐานว่าคนเดียวที่เธอต้องระวังคือเจียนหยุนเฉิง อย่างไรก็ตามเธอไม่คิดว่าเจียนหยุนโม่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่กวนใจอยู่เช่นกัน เหอเยี่ยนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจโทรหาเจียนหยูโป ในระหว่างการโทรศัพท์เธอบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ หลังจากพูดคุยกันอยู่นานเจียนหยูโปตอบกลับอย่างเฉยเมยว่าโอเค หยูโปนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะหากเจียนหยุนโม่ได้รับการสนับสนุนเช่นนี้สิ่งต่างๆอาจกลายเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับเราก็ได้ยิ่งเหอเยี่ยนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นปัญหามากขึ้นกว่าเดิม เขาจะไม่ส่งผลต่อแผนการของเราเราจะยังคงได้รับทรัพย์สินของตระกูลเจียนเจียนยูโปตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น จริงหรือ ใช่ หลังจากได้รับคำตอบแล้วในที่สุดเหอเยี่ยนก็เยือกเย็นลงเธอได้เห็นความสามารถและประสิทธิภาพของเจียนยูโปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เธอรู้ว่าคำพูดเขาน่าเชื่อถือมาก ตอนที่สี่ร้อยแผลเก่าในวัยเด็กของเจียนยูโป หนึ่ง เจียนยูโปกลับไปที่บ้านเก่าตระกูลเจียนเป็นครั้งที่สองครั้งนี้เขาก็ยังวางแผนที่จะคุยกับปูเจียน ครั้งแรกที่เขามาเขาบอกว่าเขาจะมาสามครั้งเขาจะให้โอกาสปู่เจียนในการเลือกสามครั้ง คราวนี้เจียนชูหงก็อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเจียนชูหงจะอยู่ที่นั่นแต่เจียนยูโปก็ยังพูดเหมือนเดิม เจียนชูหงแทบไม่เชื่อคำพูดที่ออกมาจากปากลูกชายของตนเอง ยูโปนี่อะไรกันเจียนชูหงถามใบหน้าของเขาเห็บปวดในขณะที่เขาถามเจียนยูโปเขาไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการกระทำของลูกชาย ถ้าเขาไม่ได้ยินกับหูตัวเองเขาคงถือว่าคนที่บอกเรื่องนี้กำลังโกหกเขาอยู่อย่างแน่นอน ลูกชายเขาไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้นได้ เจียนยูโปมองพ่อที่โกรธจัดอย่างไม่แยแสเขาเห็นปฏิกิริยาของพ่อต่อการกระทำของเขาอย่างไรก็ตามเขาไม่ตอบสนองแต่อย่างใด เขาเยือกเย็นเหลือเกินราวกับว่าเขาเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเจียน ปูเจียนใช้น้ำเสียงที่เข้มงวดและโกรธเคืองพูดคุยกับเยนยูโป้ฉันจะไม่ให้ตระกูลเจียนแก่ เธอหากเธอต้องการทำลายตระกูลเจียนไปเลยไปอย่างนั้นได้เลยตระกูลฉันไม่กลัวที่จะเริ่มต้น ใหม่อีกครั้งตั้งแต่ต้น เมื่อปู่เจียนและเจียนชูหงโกรธเจียนยูโปพูดอย่างเยือกเย็นกับทั้งคู่ว่าไว้ผมกลับมาครั้งหน้าก็แล้วกัน ไม่ต้องกลับมายังไงคำตอบก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ปู่เจียนโกรธจัด คราวนี้เขาโกรธมากจนทำลายข้าวของทุกอย่างบนโต๊ะอีกครั้งเขาทำเสียงดังมาก เมื่อเจียนยูโปเดินออกจากประตูเขาเดินไปหาเจียนอีหลิงเธอรออยู่ที่บันได คราวที่แล้วเป็นเรื่องบังเอิญอย่างไรก็ตามคราวนี้เจียนอีหลิงได้รอเขาอยู่ต่างจากครั้งที่แล้วที่พวกเขาเงียบตลอดการพบพานคราวนี้เจียนอีหลิงถามคำถามเจียนหยูโป ถ้าฉันให้ทุกอย่างกับนาย นายจะยังเป็นพี่ชายของฉันอยู่ไหมถ้าใช่ฉันจะให้ทุกอย่างกับนาย เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในพิใจของเพี้ยนหยูโปในตอนนี้ อย่างไรก็ตามถ้าเขาเพียงต้องการสืบทอดทุกสิ่งที่ตระกูลเจียนมีเจียนอีหลิงก็เต็มใจที่จะมอบทุกสิ่งให้เขาเธอแค่หวังว่าความสัมพันธ์ของเขากับตระกูลเจียนจะไม่เปลี่ยนแปลง คำพูดของเจียนอีหลิงทำให้เจียนหยูโปหยุดค้าง น้ำค้างแข็งในดวงตาของเขาละลายไปชั่วขณะ อย่างไรก็ตามหลังจากยืนอยู่ที่นั่นสักพักเขาก็เดินจากไป เจียนหยูโปดูเหมือนมุ่งมั่นและโดดเดี่ยวขณะที่เขาจากไป ย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อน ภายในวิลล่าแห่งหนึ่งของตระกูลเจียน แกต้องการบันทึกกฎนี้ใช่ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งถามเด็กชายอายุสิบขวบที่อยู่ข้างหน้าเธอเธอถือหนังสือบันทึกอยู่ตรงหน้า เด็กชายเอื้อมมือออกไปเพื่อเอาบันทึก อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาสัมผัสบันทึกผู้หญิงคนนั้นก็ดึงมือเธอกลับไปอีกครั้ง เจียนหยูโป้ไม่เข้าใจภาษามนุษย์หรือไงบอกกี่ครั้งแล้วไม่มีอนาคตในเรื่องกฎทำไมแกถึงไม่ใส่ใจกับการเรียนในตอนนี้ล่ะถ้าไม่ทำแล้วใครจะเข้าครอบครองธุรกิจครอบครัวของเราในอนาคต ฉันทำสิ่งนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวแกเองนะแกจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามทำตอนที่แกโตขึ้น เด็กชายเป็นลูกคนที่สองของผู้หญิงคนนั้นลูกคนแรกของเธอไม่ได้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เธอหวังให้เขาเป็น ดังนั้นตอนนี้เธอจึงเข้มงวดกับลูกคนที่สองเธอเป็นพิเศษ เธอไม่ได้ตีหรือดุลูกคนแรกอย่างไรก็ตามเธอได้ทำสิ่งเหล่านี้กับลูกคนที่สอง เด็กชายไม่ตอบเขาไม่เห็นด้วยกับผู้หญิงคนนั้น ความเงียบจากเขาทำให้ผู้หญิงคนนั้นโกรธมากขึ้นเธอยังคงดุเขาต่อไปในขณะที่ชี้ไปที่บันทึกในมือ แกไม่มีอะไรจะพูดเหรอก็ได้นี่ไม่ใช่บันทึกที่แกใช้เวลาหลายเดือนในการตามหาหรอกเหรอตอนนี้มันตกมาอยู่ในมือฉันแล้วและฉันขอบอกว่าแกต้องฟังฉันแกไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว การเรียนอย่างหนักเป็นทางเลือกเดียวของแก สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้